รักกัน
ลำบาก มาก
ตลอดไป
ครั้งหนึ่งเจอผู้หญิงด้วยแสงฟ้าแลบ
ชั่วนิรันดร์ จริงเหรอ
ผู้หญิงก็ตกใจบอกว่าผีเปรตมาแล้วพระอุทายีก็บอกว่าไม่ใช่น้องหญิงเราเป็นภิกษุนะ
ไม่ยั่วนะ ไม่ยั่วสิ เร็ว
ผู้หญิงก็บอกว่าพ่อตายแม่ตายได้ไง
จะอวดดี
จะอวดเลยดิ
ต้องมาหาอาหารในเวลากลางค่ำกลางคืน
เป็นหมอตามควายนะ
พระอุทายีก็รู้สึกเสียใจ นี่ก็เป็นเหตุปัจจัยที่มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วพระอุทายีก็เลยมาบอกพระเจ้าว่าเนี่ยที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยถูกแล้วเลยนะถูกต้องแล้วทุกอย่าง
เป็นหมอนวดนะ เป็นหมอตามควายนะ เป็นหมอนวดนะ เป็นหมอผีนะ
ให้ความสะดวกสบายขึ้นมาก
นวดแม่นกเขากู
และพระเจ้าก็บัญญัติไว้อยู่นะ ที่กล่าวกับ
ดังๆ
ตา
จุก
มหาราชนะ
จริงเหรอ
ถามถึง
จริงสิ
ยั่วนะ
ว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ย มีศีลอย่างไรมีข้อปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าก็
เราจะรักกัน
แล้วก็บอกว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้
ชั่วนิรันดร์
ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอย่างนี้
นอนไม่นกเขากู
นั่นนี่คือพระสูตรต่างๆที่สนับสนุนว่า
จุกกูดิ เป็นหมอผีนะ
จริงๆแล้วเนี่ยพระเนี่ยฉันมื้อเดียวโดยศีลไม่ใช่โดยธุดงควัตร
เป็นหมอตามควายนะ